ในที่สุดเราก็มี บาร์ไว้สำหรับ นั่งคุยกันตอนเลิกงาน ช่วงนี้นอกจากหนัง มันจะมีกระแสของแน็กชาลีกับ กามิน แต่
เห็นอยู่พี่เห็นอยู่ผ่านๆแต่ไม่ได้เข้าไป ติดตามข่าวสารเขาอะ แล้วน้องน้องเขาเป็นใครมาจากไหนยังไงพี่
TikToker สาวชาวเกาหลีที่เขาทำ TikTok ทั่วไปนี่แหละเขาเป็นคนน่ารักโน่นนั่นนี่แล้ว
อ๋อ
อยู่ แล้ววันหนึ่งแน็กนี่แหละดูเขา ติดตามเขาอะไรยังประมาณนี้แหละแล้วรู้สึกชอบเด็กคนนี้
อืม
แล้วก็ชอบในความน่ารักโน่นนั่นนี่ก็เลยบอกให้ FC ของตัวเองนี่แหละไปช่วยดูไปช่วยแบบให้กำลังใจกามินเงี้ย FC ของแน็กก็ไปดูกามินจนกามินรู้สึก แปลกใจว่าทำไมคนดูเยอะ
อืมอืม
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจนเขาได้รู้ว่าอ๋อ
อ๋อ
มาจากแน็กชาลีอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ เล่าแบบ หลวมๆตามดีทั้งสองคนกามินก็น่ารักแน็กมันก็หล่ออะไรของมันพอคุยกันแล้วมันรู้สึกดีต่อกันนะทุกอย่างมันก็เลยไปต่อคนดูก็อินด้วย
อ่า
แน็กชาลีก็รู้สึกว่า คนทั้งคนดูทั้งคนแน็กก็เลยรู้สึกว่าไอสิ่งนี้มันเป็นเหมือน ละครชีวิตจริงเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเขา
FC เชียร์
ใช่คนดูก็เลยเชียร์คนดูก็เลยชอบ
เออเออ
คือคนเรามันดูชีวิตจริงๆติดตามชีวิตจริงๆของคนที่มันเหมือนภาพยนตร์เหมือนละครอ่ะมันรู้สึกอินกว่าที่เราจะไปดูละครหรือดูหนัง
อือหือ อ่า
เพราะว่าการดูชีวิตจริงของคน เราไม่รู้เลยตอนจบมันจะเป็นยังไงไง ไม่รู้ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไงมันก็คนดูก็เลยติดตามกันมันก็เชียร์กันทุกคนก็หวังเลยว่ามันจะจบแบบดีๆแต่
อืม
ชีวิตของคนเราทุกคนมัน ยิ่งเป็นชีวิตจริงอ่ะมันไม่ได้ เป็นอย่างที่ทุกคนคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นพอดูข่าวแน็กแล้วพี่ก็ไปเปิดดูว่ามันก็จะเห็นหนังเก่าๆที่แน็กเล่น
อ่า
ที่ดังจริงๆคือแฟนฉันแต่เขาเล่นเรื่องก่อนหน้านั้นอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องอะไรวะไม่อยากพูดเดี๋ยวมันจะผิดกันละครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้หรือเปล่าวะ เล่นเป็นเด็กตัวเล็กเลย เล่นตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็มา
ก็คือเล่นเป็นพระเอกแต่เด็กหรือว่า
ไม่ เล่นเป็นเด็ก
เข้าฉากไปบ้าง
เด็กเข้าฉากอะไรเนี่ยเด็กตัวเล็กเข้าฉาก
อ๋อ
มาแฟนฉันมาดังกับแฟนฉันนี่แหละตอนอายุ10 ขวบประมาณ10 ขวบ
แฟนฉันนี่จำได้ โอ้โหแต่หนังมันก็นานมากแล้วนะพี่
ปี46ที่ไปดูเพราะว่ามันเป็นหนังที่ย้อนวัยของคนยุค 80 90 แน็กเล่นใน character แน็กกับน้อยหนากับ โฟกัสเนี่ยเล่นใน character ของเด็ก ที่โตมาในยุค 80 90 ซึ่งคนยุค
เออ
80 90 พอได้ดูหนังเรื่องนี้มันเหมือนตัวเองแบบได้ ย้อนเวลากลับไป เห็นอะไร ในสิ่งที่ตัวเองเคยทำ
ใช่ใช่
ในตอนนั้นคนยุค 80 90 จะมีความสุขในการรำลึกถึง เรื่องราวในตอนที่เขาเด็กๆแล้วทีนี้พอมันผ่านมา20กว่าปีเนี้ยตอนหน้าปัจจุบัน
เออ เออ
ไอคนที่เคยดูไอเด็กวัยรุ่นตอนนั้นตอนปี46ถ้าเด็กวัยรุ่นอายุสัก12ถึง16พอมาปัจจุบันเนี่ย แฟนฉันกลายเป็นความทรงจำ ของเด็กรุ่นนี้ละของคนรุ่นนี้ละคนวัย30
ใช่ใช่ใช่
35เนี่ย
ใช่
จะเป็นความทรงจำใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยตอนเด็กๆแม่ง กูเคยไปดูแฟนฉันนะเว้ย
เออ
มันก็จะมีความทรงจำใหม่
ไปดูกับใคร
ไปดูกับใคร
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคบกับใครอยู่ไปดูกับใครแฟนฉันตอนนั้นดังยังไง ทุกวันนี้ในความทรงจำของคนอายุ30ถึง35เงี้ยก็จะมีความทรงจำเกี่ยวกับแฟนฉันว่า นั่นมันคือความทรงจำของฉันในวัยเด็ก ส่วน คนที่ตอนปี46ที่ช่วงอยู่มหาลัยหรือวัยทำงานเนี่ยก็จะจำภาพของแฟนฉันว่าเนี่ย คือสิ่งที่ฉันเติบโตมาในณ ตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ยแฟนฉันมันก็เลยเป็นหนังที่อยู่ในความทรงจำ แทบจะเรียกว่าคนสองรุ่นสองเจนเลย อันนี้เราคุยกันแค่เรื่องของแน็กนะใช่ไหมแน็กมีเรื่องอะไรอีกวะที่เด่นๆก็จะมีที่จำได้ก็จะมี
ใช่ ห้าแพร่งหรือสี่แพร่งพี่
ห้าแพร่ง ห้าแพร่งห้าแพร่งที่แบบ
รับ
เล่น
บทเป็นเด็กขี้ยาป่ะ
มันจะเล่นเป็นตอนที่เป็น
เด็กส่งยาเหรอ
เด็กส่งยาไม่รู้ส่งยาหรือส่งอะไรแหละแต่มันอยู่ในรถตู้คอนเทนเนอร์ที่มา
เออที่ มีคน
มีพวกยาแล้วก็ มันเลยเถิดไปถึง การเป็นซอมบี้ มันเป็นภาพ สะท้อนชัดเจนว่า
อืม
มึงเล่นของพวกนี้มึงก็เป็นเหมือนในพวกนี้แหละอะไรประมาณนั้นแหละ นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งของแน็กที่เขาเล่น
แล้วก็ มีเรื่องไหนอีกพี่
อีกอันหนึ่งที่เป็นรับเชิญที่ชอบที่แบบไม่ได้เป็นพระเอกไม่ได้เป็นตัวหลักของเรื่องก็คือ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
อ๋อเออใช่เด็กแว้น
เด็กแว้นไอ้ขาจิ้งเหลน
เออ
ด่าอะไรวะ ด่ากูไม่ว่าแต่ด่ากางเกงกูอะไรสักอย่างที่จำได้ในตอนนั้น
เออ
ฉากนั้นแม่งฮา
เออเออโผล่มาอยู่ช่วงแป๊บหนึ่งเนาะ
มันน่าจะเป็น character ที่แน็กเล่นแล้ว
เหมือน
ออกตลกได้ฮาสุดเนี่ยออกตลกได้เต็มที่ออกกวนตีนได้เต็มที่ แล้วก็ ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่จะตั้งใจไปเล่นเล่นหนังตลกแบบเรื่องฮาศาสตร์
เออ
คนละแบบกันเลย
หาศาสตร์นี่ได้เล่นด้วยเหรอพี่
เล่นเรื่องฮาศาสตร์นะเขาเล่นพอมันฮาศาสตร์ใช่ป่ะ หนังมันตั้งใจที่จะมันเป็นฮาศาสตร์หนังตั้งใจที่จะเป็นมุกตลก
เออ
แล้วมันสร้างโดยตั้งใจที่จะให้มันเป็นหนังตลกมันก็เลยดูไม่ธรรมชาติสำหรับนักแสดงที่ไม่ใช่สายตลกโดยตรง
อืม
แต่พอแน็กไปเล่นไอ้เรื่อง รถไฟฟ้ามาหาเธอแล้วเป็น character ของตัวกวนตีน ไอ้นั้นมันดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่จะไปเล่นแบบตลกในฮาศาสตร์ซะอีกอะไรเงี้ยมันก็เลย แต่หนังที่แน็กเล่นที่มันเป็นกรณีศึกษามันจะมีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคืออาบัติกับเรื่องที่สองวัยอลวน ที่มันเป็นกรณีศึกษาก็หมายถึง อาบัติมันพูดถึง วงการพระสงฆ์ แล้วการไปแตะของพวกเนี้ยมักจะถูก แค่หนังที่มีหน้าหนังเป็นพระ คือมึงไม่ต้องฉายมึงไม่ต้องอะไรแค่พูดว่า หนังจะทำเกี่ยวกับพระเนี่ยก็โดนเอาไปดูละโดนเอาไปตรวจสอบก่อนละ
อ่า กองเซ็นเซอร์เหรอพี่
ใช่ใช่กองเซ็นเซอร์หรือกองอะไรของเขานั่นแหละที่มีอำนาจในการที่จะกูจะให้ใครฉายหรือไม่ฉายอะไรก็ได้ หนังที่เกี่ยวกับพระนี่จะส่วนใหญ่ ก็จะรอดยาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทั้งที่มันก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นมันเรื่องจริงคือเรื่องจริงมันยิ่งกว่านี้อีกคุณจะไปเซ็นเซอร์หรือไปห้ามหนัง
ถ้า
ต่อให้เซ็นเซอร์หนังสัก100เรื่องอ่ะไอ้ที่เป็นข่าวออกมาเนี่ย ลง YouTube ลง มันก็มีให้เห็นอยู่ทุกวัน
วันนี้นี่คือแบบ
สู้แบบมีหนังพวกนี้ออกมานะเพื่อที่จะให้เป็นข้อคิดเป็นแง่คิด ให้เด็กรุ่นใหม่มันได้ดูมันยังดีกว่า ไม่ใช่ว่า มึงปิดหนัง สกัดหนังเหล่านี้เพื่อที่จะแบบไม่ให้หนังเรื่องนี้ฉายเพื่ออาจจะรักษาภาพลักษณ์หรืออะไรโน่นนั่นนี่กลัวคนไม่ศรัทธาอะไรก็แล้วแต่แต่มึง ปิดหนังที่เขาจะพยายามที่จะหาโอกาสที่จะอธิบายว่าสิ่งที่ทำมันดีหรือไม่ดียังไงอ่ะ
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วหนังพวกเนี้ย มันทำออกมาเพื่อ
สะท้อน
สะท้อนสังคมเพื่อที่จะทำให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วมึงจะเจออะไรถ้าทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้ว บางทีหนังพวกนี้ถูกห้ามฉายอ่ะนั่นแหละมันน่าเสียดาย
ใช่
พอถูกห้ามฉายของดีๆถูกห้ามฉายอ่ะ ให้เด็กมันไปเห็นของจริงให้ไปเห็น YouTube ลงข่าวนู่นนั่นนี่เด็กมันก็ไม่รู้มันเด็กมันก็ไม่มีช่องทางที่จะแบบ
ข่าวที่เห็นนี่อาจจะหนักกว่าหนังที่ทำอีกนะ
ใช่ใช่ของจริงมันหนักกว่า
เออ
ทีนี้พอไปเซ็นเซอร์พวกหนัง น้ำดีอะไรพวกเนี้ย
เออ
เด็กมันก็ไม่มีช่องทางที่จะรับรู้ว่าอ๋อการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่วการมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยมันมีผลลงเอยยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
ประมาณนั้น เพราะในข่าวใน YouTube ไม่ได้สรุป ว่า ทำตัวอย่างเงี้ยแล้ว
จุดจบของพระองค์นั้นจะเป็นไง
จุดจบเป็นยังไงแค่เสนอข่าวแค่นั้น จริงๆแล้ว พระดีตำรวจดีมันมีเยอะ แต่คนมันเพ่งเล็งในของไม่ดีคนมันชอบดูของไม่ดี
เรียกว่า คอยจับผิด
ใช่ คนมันชอบดูของไม่ดีอ่ะการนำเสนอข่าว พระมั่วกามั่ว
มัวสีกา
สีกา
เสพยา กินเหล้าในกุฏิ
โอ้เป็นข่าวแล้วคนชอบดูแต่ถ้าพระทำดีเนี่ย
โอ้โห
คือเอามาทำข่าวคนก็ไม่ดูไม่ได้ยอดวิวอะไรเงี้ยมันอยู่ที่พวกสื่อด้วย
อืม
ประมาณนั้น ตำรวจเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ชั่งน้ำหนักไม่ถูกว่า ตำรวจดีกับตำรวจเลวพระดีพระเลว อันไหนมากน้อยกว่ากัน
อันไหนมันหนักกว่า
แต่ เรารู้ได้ว่าคน เกลียด มากน้อย แค่ไหนอย่างเช่นทุกวันนี้
ใช่
คนมองตำรวจในด้านไม่ดีเนี่ย มากกว่าด้านดี
ใช่
ทั้งที่ในความเป็นจริงอาจจะ
ตำรวจดีอาจจะเยอะกว่าก็ได้
ตำรวจดีอาจจะเยอะกว่าแ
ทำผลงานให้เห็นเอ้ยให้
ต่สื่อที่ออกมา
สังคมเยอะกว่า
สื่อนำเสนอเยอะกว่าในด้านไม่ดีอ่ะเยอะกว่า
อ่าใช่
อะไรประมาณนั้นมันอาจจะด้วยยอดวิวด้วยเพราะคนสนใจดูด้วย เขาก็จะนำเสนอพวกนี้เพราะมันได้ยอดวิวมันได้คนดูคนดูก็สนใจเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นหมดเลยทั้งนักข่าวคนนำเสนอแล้วก็คนดูที่จะเลือกสิ่งนี้
อืม
มันก็เลยไม่มีข่าวที่ดีๆอ่ะ ตำรวจดีกับพระดีอ่ะข่าวที่จะมานำเสนอมันเลยน้อย ทุกวันนี้คนมันมนุษย์คือมนุษย์ มนุษย์ ใส่ชุดไหนมันก็ ใส่ชุดตำรวจใส่ชุดพระใส่ชุดหมอใส่ชุดทนาย คนมันก็คือคน มันมีกิเลส แล้วมันอยู่ที่ใจคนแล้วว่า จะห้าม กิเลสได้ไหม ห้าม ไม่ใช้สิ่งที่ตัวเองมีไม่ใช้ เครื่องแบบที่ตัวเองมีไปในทางที่ผิดหรือเปล่าซึ่ง น้อยปัจจุบันน้อยมาก ทุกคนว่าตัวเองดีหมดแหละ ไอ้นั่นคือที่กรณีศึกษาในเรื่องของการทำหนังที่เกี่ยวกับ องค์กรที่ จะไปแตะอะไรมากไม่ได้หนังของแน็ก อีกเรื่องหนึ่งก็คือวัยอลวนภาคล่าสุดที่มันก็เป็นกรณีศึกษาได้เหมือนกัน เพราะ มันเป็นหนังที่ เคยดังมากๆในยุค 80 ถ้าเทียบกับ ยุค 90 ก็เหมือนกับโลกทั้งใบจักรยานสีแดง
อืม
คือความเป็นความยอดนิยมนะความดังนะ เขาก็เอากลับมาทำใหม่เป็นอันนี้แหละวัยอลวนเวอร์ชันอ้วนรังสิตกับรถเมล์ มันก็ยังขายได้แต่พอวัยอลวนมาทำอีกครั้ง ในยุคนี้แล้วมันไม่สามารถที่จะดึงคนดูเป็นที่เป็นวัยรุ่นได้แล้วเพราะเด็กรุ่นนี้มันไม่ได้อินกับ
เจนใช่ไหมพี่มันเกี่ยวกับเจนเหรอ
ใช่ใช่ ยุคที่หนังวัยรุ่น เป็นที่นิยมยุค GTH ยุคอะไรพวกเนี้ย คือมันยังอยู่ในมวลของหนัง feel good หนังอะไรเงี้ยวัยอลวนของอ้วนรังสิตกับรถเมย์มันก็เลย ยังโอเคอยู่คนยังดูอยู่ แต่พอมายุคนี้ที่มันแบบไม่ได้มีหนัง feel good หรือหนังไทยที่มันน่าดูแล้วพออาไพโรจน์แกเอาวัยอลวนมาทำภาค5เนี่ยภาคล่าสุดแล้วแน็ก เอาดึงแน็กไปเล่นซึ่งแน็กตอนนั้นมันภาพก็ไม่ได้เป็นดาราแล้วเป็น TikToker เป็นเน็ตไอดอลไปแล้วใช่ไหม มันก็ เหมือนกับหนังทั่วไปเลยที่แบบ ใครเป็นคนดังในโซเชียลใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์กูดึงไปเล่นหนัง
อืม
ซึ่งมันจริงๆมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่า กูดึงอินฟลูเอนเซอร์กูดึงยูทูบเบอร์ TikToker ไปเล่นหนังแล้วหนังกูจะขายได้มันไม่ใช่เลย ผู้กำกับหรือคนสร้างหนังเขาคิดอะไรที่ไปดึงยูทูบเบอร์กับ TikToker หรืออินฟลูเอนเซอร์ดังๆไปอยู่ในหนังตัวเอง อยากได้ฐานคน
ฐานคนดูฐาน FC ของ
ดูฐาน FC อะไรเพราะงั้นใช่
มากกว่าพี่
อยากดึงก็จริงแต่หนังกับบทมันไม่ได้เอื้อต่อ อินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ยกเว้นแน็กนะ อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆอ่ะสายยูทูบเบอร์ TikToker อะไรพวกนี้ไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพ
มืออาชีพ การแสดง
การไปเล่นไปอะไรนี่มันก็เลย ไม่ได้ดูเป็นธรรมชาติแล้วคนก็ไม่ได้อินอะไรมากมายแล้วคนที่ดูหนังจริงๆอ่ะ เขาไม่ได้ดูนะว่าใคร TikToker ยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์คนไหนจะดังหรือไม่ดังเพราะหนังมันเป็นหนังเรื่องเนี้ย character หนังมันเป็นยังไงหนังสนุกอะไรยังไงหนังผีหนังแอคชั่น หนังตลก
อืม
คนดูกลุ่มใหญ่อ่ะมันคือคนกลุ่มเนี้ยที่ไปดูเขาไม่ ทีนี้ถ้าเราเลือกที่จะแบบเลือกอินฟลูเอนเซอร์ไปเท่ากับว่าเราเลือกคนแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งหรอกอ่ะเก๋ไก๋สไลเดอร์ไปเล่นหนัง ตัวเองเป็นนางเอกแท้ๆหนังก็ยังไม่ขายไม่ได้เพราะว่าคนมัน FC ไม่ใช่ว่า กูรักเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้วกูจะตามไปดู
เออ
เก๋ไก๋ตามไปดูหนัง อ่ะ อย่างพี่อ่ะสมมติพี่เป็น FC เก๋ไก๋ เก๋ไก๋ไปเล่นหนังเรื่องนี้กูต้องตามไปดูหรือเปล่าล่ะ ไม่กูก็ไม่ดูกูเห็นหน้าหนังกูช่างใจละอ่ะกูดู Transformer กูดู โปรแกรมอื่นดีกว่าที่มันแบบกูเสียเงิน200 บาทแล้วกูก็เข้าไปดูแล้วมันรู้สึกคุ้มกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่าคิดว่าการดึงอินฟลูเอนเซอร์ไปแล้วมันจะทำให้หนังขายได้มันไม่ใช่แต่ในกรณีของอาไพโรจน์เนี่ย แกไม่ได้คิดอย่างนี้หรอกแต่ในช่วงนั้นน่ะแน็กเขาเป็น อินฟลูเอนเซอร์พอดีแต่ที่แกดึงไปก็เพราะแน็กเป็นดาราด้วยแล้วก็บวกเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยมันก็อยู่ในขอบข่ายนี้แต่นั่นก็นั่นแหละก็อย่างว่าแหละสำคัญคือบทหนัง
อืม
กับความนิยมในความเป็นวัยอลวนของยุคนี้เด็กมันไม่รู้จักอ่ะกูเกิดไม่ทัน
เด็กยุคนี้วัยอลวนนึกว่ามีภาคแรกนะเนี่ย
เด็ก ใช่ เด็กยุคนี้
ใช่ไหม นึกว่าภาคแรก
วัยอลวนคืออะไรวะ อ่ะกูรู้จักนะกูไปดูหน่อย ภาพของหนังที่เด็กยุคนี้มันมองมา
อ่าอืม
กูไม่ได้สนใจหนังประมาณนี้แล้วบังเอิญที่แบบ คนเข้าไปดูแล้วหนังมันดีก็จริงแต่ไม่ดีพอที่จะบอกต่อ ถ้าหนังมันดีพอที่จะบอกต่อสัปเหร่อ เห็นไหม สัปเหร่อไม่ต้องอะไรเลยดาราดาลงอ่ะไม่มีใครรู้จักไม่มี
ไม่มีใครรู้จัก
สัปเหร่อไป พอบทมันดีคนบอกต่อ ธี่หยด เหมือนกัน ธี่หยดอาจจะมีสาวกอยู่บ้าง แต่พอหนังมันทำออกมาดีคนก็พูดต่อบอกต่อ ธี่หยดต่อให้มีสาวกเป็นแสนเป็นล้าน คนเข้าไปดู แล้วแม่งข่วยชิบหายอะไรเงี้ยคนก็ไม่ดูนี่แหละความ สำคัญมันคือบทความแปลกใหม่คือบทความสนุกของบทอะไรพวกนี้ มันสำคัญกว่าดาราซะอีก
หนังไม่มีบทมีไหมพี่
พี่พจน์ไง
เฮ้ยใช่เหรอ
อะไรวะ หอแต๋วแตก
ใช่เหรอพี่หนังไม่มีบทเลยเหรอ
ก็เห็นเขาพูดอะพี่พจน์พูดเอง หนังผมไม่มีบทไม่ต้องมาด่าว่าบทไม่ดี ไม่มีบทแกบอกเท่าที่ดูในสัมภาษณ์ในอะไรเงี้ยถ้าคุยเรื่องของหอแต๋วแตกกับ
<laughs>
วัยอลวนเนี่ยมันก็จะแบบทำไมหอแต๋วแตกยังแบบ ยืนยงคงกระพันอาจจะไปถึงภาค11ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าหอแต๋วแตกนี่ก็มีมานี่ก็ หลายภาคแล้วนะพี่
หอแต๋วแตกเป็นหนังไร้สาระที่ขายได้ สิ่งที่ทำให้หอแต๋วแตกอยู่ได้ และขายได้ก็คือ คนดูแล้วมันไม่เครียด คนเข้าไปดูไม่ได้คาดหวังอะไรเลยไม่ได้คาดหวังแบบ
หนังต้องดีใช่ไหม
ต้องนิพพานต้องอะไรเข้าไปแล้วโอเค
<laughs>
สนุกกลับมา
แต่ชอบหนังแกนะพี่รู้สึกว่าหนังแกมุกจะอัปเดต
ใช่ครับ
ใหม่ๆอยู่เสมอเลยนะ
ก็แกไม่มีบทไง
เออ
เนี่ยคือวิธีคิด ไอเดียของพี่พจน์เขาอะไรเงี้ย
อืม
คนหลายคนมักจะพูดว่า หนังมันต้องเป็นอย่างนั้นหนังมันต้องเป็นอย่างนี้เว้ย
เออ
แต่ พี่ว่า พี่พจน์อานนท์เนี่ย ไอ้เหี้ยหนังแค่คนดูแล้ว มีความสุขแล้วก็ดูไปจนจบเรื่องอันนั้นก็คือหนัง อันนั้นก็คือหนังละ บางคนไปซีเรียสว่าเฮ้ยหนังมันต้องมีองค์หนึ่งองค์สององค์สามต้องมีข้อคิดมีแง่คิดโน่นนั่นนี่ไม่หนังสำหรับพี่หนังมันก็คือคน หนังที่ฉายในโรงแล้วคนแม่งอยากดูแล้วเข้าไปซื้อตั๋วเข้าไปดูจบแค่นั้นเองนั่นแหละคือหนัง คนทำหนังแบบ อย่างพวกสายรางวัล หรือพวกนักวิจารณ์ที่แบบ กูดูหนังแบบ เชิงลึกโน่นนั่นนี่แล้วไปดูถูกหนังที่แบบ หนังที่ถูกมองว่าไม่มีสาระ
อ่าอ่า
แล้วทำไม ลืมดูว่าแม่งหนัง มันขายได้เว้ยมันอยู่ได้ มันทำให้ทีมสร้างคนทำงาน ในกองถ่าย คนเดินอาหารคนทำกับข้าวแม่ครัวคนเดินน้ำตากล้องช่างไฟโน่นนั่นนี่ เขาดำรงชีพอยู่ได้เพราะคำว่าหนังนั่นแหละคือคำว่าหนัง เราไม่ดูถูกหนัง ที่มึงทำอย่างเคร่งเครียดเพื่อที่จะไปเอารางวัล ก็ อย่ามาดูถูกหนังที่ถูกมองว่ามันไร้สาระเพราะมันก็คือหนังเหมือนกัน
แต่เคยดูหนังที่มีรางวัลเหมือนกันนะพี่ เขาทำมาเครียดก็จริงนะ คนดูก็เครียดกับหนังเหมือนกันนะ
เครียด
บางเรื่องนะบางเรื่องก็ตึงตึงจัดเลยนะ
บางเรื่องก็ดูไม่รู้เรื่อง
เออไม่รู้เรื่องแล้วตึงไปด้วย
ดูไม่รู้เรื่องแล้วแบบออกมาแล้วกูทำเป็นรู้เรื่องไอ้พวกแบบ กูดูหนังเชิงลึกเว้ยแล้วเท่อะไรประมาณนั้นแต่ ไอ้เหี้ยจริงๆไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย หนังบางเรื่องทีมสร้างบางเรื่อง พวกสร้างหนังบางกลุ่ม ก็ไม่น่าเห็นใจ เพราะมันทำหนังมาดูถูกคนดู ทำหนังแบบ ดูถูกคนดูแบบ หนังไม่ได้เรื่อง
บทไม่ได้เรื่องอย่างนี้เหรอพี่
บทไม่ได้เรื่องหนังไม่ได้เรื่องอะไรพวกเนี้ย
CG ก็เอามาแบบห่วย
ทำซีจีห่วยๆ แล้วก็หลอกเงินจากนายทุนเพื่อให้ได้เอาตังค์มาแบ่งกันแล้วก็ทำหนังออกมาแค่นั้น ก็เหมือนกับ กูทำหนังออกมากูได้เงินปุ๊บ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 ได้เงินจากนายทุนแล้วหลอกนายทุนมาโน่นนั่นนี่ ใครจะว่าพี่ว่ามันก็ช่าง แต่หนังพวกนั้นมันเป็นหนังแบบ ทำมาเพื่อดูถูกคนเพื่อทำมาเพื่อหลอกเงินนายทุนไปแบ่งตังค์กัน
ๆไม่ได้ดูถูกคนหรอกพี่
ส่
แม่งหลอกหลอกนายทุนมากินล้วน
วนนายทุนนะที่แบบไม่คิดอะไรก็ขอแค่แบบกูได้มีมาตรเป็นนายทุนก็ได้แล้ว ไอ้พวกที่สมควรเจ๊งก็สมควรเจ๊ง ก็เป็นกรณีศึกษานี่คือทั้งหมดที่เราคุยกัน มันมาจากประเด็นของแน็กชาลีอย่างเดียวเลย คุยแน็กชาลีกามินมาเป็นหนังของแน็ก
ๆเออ
ที่แน็กเคยเล่น แต่ระหว่างที่เราคุยกันเนี่ย แค่เรื่องของแน็กชาลีหนังที่แน็กเคยเล่นมันก็จะมีพวก ข้อคิดแง่คิด กรณีศึกษาในการที่เราได้นั่งคุยกันเรื่องหนังพวกนี้มัน อย่างน้อยมันก็ไม่ไร้สาระในการที่เราจะมานั่งคุยกันเรื่องเรื่องหนึ่ง เรื่องหนัง อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งแหละเราจะต้อง มานั่งกันอย่างนี้นั่งคุยกันแล้วก็ ตั้งกล้องไว้ แล้วส่วนไหนที่มันตัดเอาลงให้คนดูเขาดูได้ก็ดู โอเค
ปิดบาร์
ปิดบาร์